กลับเข้าสู่ Minecraft ใน part ที่ 14 กับโลกเอเลี่ยนของเราเนี่ยครับผมว้าวหลังจากที่เราเนี่ย ไม่ได้ลงภาพสวยนะครับ เกมก็ดูกากขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมอุตส่าห์ไปซ่อมการ์ดจอกะว่าจะใส่ภาพสวยๆมัน ดันใส่ไม่ได้ไอ้หนู โอเค ช่างมันใส่ไม่ได้ก็ช่างมัน มึงเป็นไรลูกมีไฟแช็กกูเหลือไหมไฟแช็กไฟแช็กไม่เหลือแล้ว โอเคมาทุกคนต่อจาก part ที่แล้วนะครับ มีน้องบอกว่าพี่ไอ้ mod เนี่ยมันมีกล่องกระสุนผมก็เลยไปลอง craft มาปรากฏว่า เชี่ยมันมีกล่องกระสุนจริงคนดู เนี่ยกล่องกระสุนสามารถเก็บกระสุนได้โดยที่เราแบบไม่ต้องเปลืองช่อง แล้วก็ อันนี้ก็ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนกูรู้ว่าพวกมึงขัดใจกูจะขัดใจพวกมึงต่อไป <laughs> โอเคเดี๋ยวดูดิเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอ้ยเดี๋ยวปุ๊บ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 เอ้ยกลัวมันเยอะมันแย่ทำไมวะอันนี้ <clears throat> อันนี้ เดี๋ยวเราค่อยทำแล้วกันเนาะแล้วก็ดินเปรินจัดไม้หนูคือเราสามารถคราฟกล่องกระสุนได้เยอะๆแล้วไงนี่อันนี้ครับ 5.56 จัดมาลูกพ่อ สุดยอดแล้วกูก็จะใส่ฟึบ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 เอาเต็มเชื่อเอ้ยเดี๋ยวนะเราสามารถคราฟเขาได้ง่ายๆครับโดยแค่ใช้แค่แบบใช้แค่ไม้นี่อย่างนี้ คือเชี่ยคุณง่ายอ่ะคือแบบมันง่ายมากนี่ดูดิ เอาใส่ในกระเป๋าไม่เกิดผลนะ เผื่อบางคนไม่รู้นะครับว่าใส่ในกระเป๋ามันไม่มีผลอะไรและตอนนี้เหมือนว่าพระอาทิตย์จะตกแล้ว กูจะนอนครับเราจะไม่ปล่อยให้มันมืดโดยเด็ดขาดเราจะไปหาไบโอมอย่างสลามกันก่อน ซึ่งวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกมจะดับไปอีกกี่รอบนะครับผมจดพิกัดไว้เรียบร้อยปะเดี๋ยวเราไปตามหาไบโอมสลามกันดีกว่า ล่าสุดผมเอาแชททุกคนไปให้ <laughs> เอาไปให้พี่เฟรมดูแล้วเมื่อวาน มีไอที่ผมคุยกับพี่เฟรมแล้วเอ้ย กูไปทางนี้ดีกว่าที่ผมคุยกับพี่เฟรมนะว่าแบบว่าพี่มาเล่นด้วยไหมเนี่ยผมเอาไปให้เด็กๆทุกคนรอนะพี่เนี่ยมันมีเด็กคนนึงเนี่ยไอ้พวกนี้มันคอมเมนต์ว่าโอกาสจะมา 0.00001% เมื่อวานนี้ก็นั่งคุยนั่งขำกันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับปากกันเนาะเผื่อเขาว่าง เอาตามตรงนะคือกูก็ไม่เข้าใจว่าคนดูอยากจะดูอะไรพี่เฟรมกันนักกันหนานะเว้ยอันนี้กูพูดตรงๆนะอันนี้รู้กันแค่เรานะมาเราจะเข้าสู่ช่วงนินทาเพื่อนนะครับ คืออย่างนี้คนดู คือมึงเข้าใจว่ากูเนี่ยไอ้เวฟเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะให้ไอ้คนชื่อเฟรมมันเล่นด้วยหรอก อ่ะเกมกูดับอีควายเหมือนเกมมันเป็นใจมากอะเวฟเปลี่ยนซีรีส์ซีไปเอาคืนชื่อเฟรมมาเล่นด้วย <laughs> เหี้ย ไม่เอาตรงนะทุกคนคือผมพูดตรงๆว่ามันหลุดบ่อยมากเว้ยเชี่ยกูไม่น่ามาจัด mod เองเลยว่ะน่าจะทำแบบว่าไปเอาของคนอื่นมาเล่นน่ะไอ้เชี่ยกูมานั่งจัดเองมันมีแต่หลุดกัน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 หลุดกูจะบ้า ก็มาตอบคือผมเนี่ยไม่ค่อยอยากให้พี่เฟรมเล่นด้วยหรอกผมเข้าใจไว้ทุกคนว่ามันสนุกเว้ยแต่เราจะมาพูดในมุมมองของคนรู้จักกันคนสนิทกัน คนสนิทกันนะคนสนิทกันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องอะไรก็ว่ากันไปคือผมกับพี่เฟรมเนี่ยรู้จักกันมานานและหลายสิบปีแล้ว ประมาณ20 ปีได้ คือ ผมกับเขาเนี่ยสองคนนะมันเหมือนพี่กับน้องที่แบบ มันทะเลาะกันบ่อยอ่ะคุณเข้าใจปะคือเวลาไปกินกาแฟอ้าวชิบหายแล้วกูจำพิกัดบ้านตัวเองไว้แล้วกันเนาะอ่ะ25ปึ๊บกูแคปไว้ดีกว่ากูกลัวกูไปไกลแล้วกูจำทางกลับไม่ได้แป๊บนึงนะขอแชร์ ถ่ายรูปโอเค มันเหมือนแบบ อารมณ์มันเหมือนแบบพี่กับน้องอ่ะพวกมึงมีพี่น้องเปล่าวะ พวกมึงมีพี่น้องปะในครอบครัวพวกมึงเนี่ยมึงหรือว่ามึงเป็นลูกคนเดียวหรือไงถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกคนเดียวคุณก็อาจจะไม่เข้าใจแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า ผมกับพี่เฟรมไม่ใช่แบบพี่น้องกันแท้ๆเนาะก็อาจจะเป็นแบบ ที่รู้จักกัน แบบเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กไอ้ก็20 ปีแล้วมันก็สนิทกันชิบหายอ่ะทีนี้ เวลาไปไหนมาไหนใช่ไหมมันก็ทะเลาะกันบ่อยคุณขับรถไปด้วยกันแม่งก็เถียงกัน ขับรถไปด้วยกันแม่งก็เถียงกันไปกินร้านอาหารก็มีเถียงกันบ้างมีทะเลาะกันบ้างคือแบบมันมีบ้างอะอะไรแบบนี้ แล้วประเด็นคือ เวลาอ่ะยกตัวอย่างถ้าผมเอาเขามาอัดคลิปด้วยถูกปะ แล้ว วันนั้นผมไป แบบว่าไปกินข้าวแล้วกัน ปรากฏว่าผมกับพี่เฟรมดันเถียงกันหรือไม่ก็คุยไปคุยมาแบบ ทะเลาะกันงอนกัน ใครจะกล้าชวนมาอัดคลิปอ่ะกูต้องไปง้อมันเหรอวะเฮ้ยอัดคลิปช่วยหน่อยเนี่ยกู ไม่ชอบ <laughs> มึงเข้าใจปะคือนี่แหละเป็นเหตุผลที่กูไม่อยากจะเอามันมาอัดด้วยเว้ยคือถ้าเกิดว่าอัดกันด้วย EP 1 EP 2กำลังสนุกเลย อยู่ๆปุ๊บผมกับพี่เฟรมเกิดเหตุการณ์ ทะเลาะกันเกิดขึ้นหรือไม่ก็งอนกันอะมึงเข้าใจว่าคือแบบคนมันอยู่ด้วยกันมันมีอยู่แล้วอะซึ่ง แล้วถ้าเกิดว่าอ่ะ กูลงไปแล้ว EP 1 EP 2 EP 3 EP ที่4ยังไม่ได้อัดอ่ะผมกับมันทะเลาะกันปุ๊บ ต่างคนต่างไม่ยอมไงไอคนนั้นก็เงียบไอคนนี้ก็เงียบกูไม่สนอะไรอย่างเงี้ย มึง พวกมึงจะไม่ได้ดูต่อนะเว้ยนี่แหละเหตุผลที่กูไม่อยากจะเอามันมาด้วย พวกมึงไม่มีพี่น้องอ่ะพวกมึงไม่เข้าใจหรอกเว้ยเฮียกูพูดตรงๆไอ้เชี่ยเวลาทะเลาะกันแล้วกูอึดอัดชิบหายแล้วแบบกูจะต้องไปแบบ เฮ้ยอัดคลิปช่วยหน่อยดิไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่าวะสัส กูเนี่ยเกลียดอารมณ์นี้ที่สุดเลยกูไม่เคยเอ้ยเอานี่ไงมึง กูไม่เคยเกลียดอารมณ์อะไรแบบนี้เนี่ยมึงพวกมึงเข้าใจกูหรือยังทีนี้ ถ้าเกิดว่าเอาเขามาแบบ1ซีรีส์อ่ะเอามา1ซีรีส์ปุ๊บพอกูเล่นซีรีส์คนเดียวพี่ฟิล์มอยู่ไหนพี่ฟิล์มอยู่ไหน ไอ้เหี้ยแล้วเวลากูไปชวนแต่ละครั้งแม่งเหมือนเต็มใจมามากอะไอ้ชิบหายแล้วกูก็ต้องแบบมาทะเลาะกันแบบช่วยหน่อยดีช่วยหน่อยไอ้เหี้ยแล้วกูต้องไปง้อมันอะไอ้เหี้ยมึงเข้าใจกูไม่ยอมเว้ยกูไม่ยอมดู นี่แหละมันเป็นเหตุผลที่กูไม่ค่อยอยากเอามันมา เขาอะไม่ใช่เป็นคนแค่ปฏิเสธหรอกกูเนี่ยแหละไม่ให้มาด้วยอีกอย่างหนึ่ง พวกมึงเนี่ยก็ถามยังเลยพี่เฟรมอยู่ไหนครับพี่เฟรมอยู่ไหนครับนี่ อ่ะตอนนี้เรามาเจอมึงนอกเรื่องไปไกลละเนี่ย เบิงบ้านเราอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะพักที่หมู่บ้านนี้ แล้วก็เอาของกลับไป โอ้ยไอไดโนเสาร์มันนานเกิดจังวะ กูจะได้จบซีรีส์นี้ทีเหี้ยหลุดอยู่ได้ โอ้เดี๋ยวผมสัญญาว่าซีรีส์หน้าผมจะทำให้มันไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้นะแต่ตอนนี้เราต้องรอให้มืดอย่างเดียวครับเรามี NPC ว้าว อยากได้ NPC กลับบ้านผมว่าเรายก NPC กลับบ้าน แล้วมาใหม่แม่งกูว่ายังทันนะมึงคิดเชื่อปะล่ะ ไป เราจะเอา NPC เหล่านี้กลับบ้านนะครับเพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้ผมไม่อยากให้พวกเขาอยู่ในพื้นที่ที่อันตราย มันจะ ทันปะวะ ไม่ทันหรอกเอาไปมึงไปอยู่ตรงนี้เถอะ ขากลับเดี๋ยวเรานอนที่หมู่บ้านตรงนี้ก็ได้เราได้แบบสลามบอลแล้วเราก็ขากลับเราค่อยนี้ก็ได้ประมาณนั้น นั่นแหละทุกคน ก็หวังว่าจะเข้าใจเชื่อกูเถอะมึงเชื่อกูไหมล่ะ คือ พอกลัวมันมาเล่นด้วยนะซีรีส์หน้าเราดูนะพอกูเล่นซีรีส์ที่ต่อไปปุ๊บพี่เฟรมอยู่ไหนเคฟพี่เฟรมอยู่ไหนเคฟ กูรู้ว่าคนเราอ่ะมันหาคนที่มันเคมีเข้ากันอ่ะได้ยากเว้ย แต่เมื่อเราเจอคนที่มันเข้ากันได้อ่ะแม่งก็ทะเลาะ คือมันสนิทกันจนขนาดที่ว่ามันพูดตรงๆกันทุกเรื่องอ่ะมึงเข้าใจไหมมันไม่มีความเกรงใจผมไม่มีความเกรงใจเขาเขาก็ไม่มีความเกรงใจผมซึ่งพอมันทะเลาะกันมันทะเลาะกันจริงๆนะคนดูแต่พวกผมไม่ได้มาโพสต์ดราม่าปัญญาอ่อนลงเฟซเฉยๆนะแต่มันเถียงกันอ่ะเถียงกันแล้วก็คืนดี <laughs> เถียงกันแล้วก็คืนดีแบบเนียนๆอ่ะ <laughs> ต่างฝ่ายต่างคืนดีแบบเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละมันเข้าใจปะกูรู้ว่ามันจะต้องมีคนเป็นบ้างเหรอวะไอ้เหี้ยที่แบบเอาไม่ใช่แค่พี่น้องก็ได้เอาเป็นเพื่อนก็ได้เป็นเพื่อนที่เราสนิทอย่างเงี้ย วันนี้ทะเลาะกันวันหน้าก็ ซื้อกาแฟป่ะ <laughs> ไปดินี่แล้วก็ทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไอ้เหี้ย <laughs> มันจริงนะกูมันเป็นอย่างเงี้ย ไอ้นี่ก็นานมืดเหลือเกินกูรอนั่นแหละขออย่างเดียวอย่าหลุดได้ไหม ขอแค่อย่าหลุดอะ ขอแค่อย่าหลุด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 แล้วก็ซีรีส์หน้าเอ้ยแล้วก็เห็นน้องๆคอมเมนต์กันอะไรนะ part ลง5 part เลยพี่โอ้โหไอ้เหี้ยยอดวิวกูขอแค่ 5,000 มึงให้กูลง5 part มันทำไม่ได้ครับมันทำให้ได้แต่ว่าไม่ทำไงกูขี้เกียจ เราฟาร์มไม้รอไหม <laughs> กูเดินไม่มีเป้าหมายเลย ไม่มี มันมักไม่มีอะไรเลยไหนเวลามันมีตัวร้องแบบกระแจ๊กกระแจ๊กกระแจ๊ก ไหนวะ ไม่เห็นมีตัวอะไรออกมาเลย ไหนขอดูดิ มีตัวอะไรออกมาหรือเปล่า ฟืบ ไม่มี อ่ะ ไม่มีคือแล้วบางคนก็บอกเอาคนนู้นคนนี้มาแต่เชื่อเถอะถ้าผมเอาแบบ พี่ไทม์พี่ม่อนหรือไม่ก็แมงดามาอย่างเงี้ยมึงก็ไม่สนุกหรอกมึงก็จะบอกว่าพี่เฟรมมาอยู่ดีนั่นแหละกูก็เข้าใจว่าคนเราอ่ะไอ้เหี้ยเกมกูหลุดอีกแก ชิบหายแล้วทุกคน คือผมไปลองแก้มาแล้วเว้ยอาการหลุดของเกมเนี่ยผมไปไล่เอา mod ออกทีละตัวแล้วก็โหลดโลกใหม่ไล่เอา mod ออกไล่ไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว แม่งไม่ได้ผลว่ะ คือกูพยายามแก้แล้วนะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าดูนะผมตัดขนแกะปุ๊บเกมจะดับเลยนะ เอ้ยยังไม่ดับยังไม่ดับแต่อันนี้ไม่ต้องห่วงนะผม save โลกผม save โลกเอาไว้สำรองแล้วนะ คือ นี่มาดูอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ดู อ่ะไม่เป็นไร เป็นแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยกูว่า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าเกมใหม่เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเอาไว้ถ่ายภาพนี่มันจะเขียนว่าอันนี้คืออันหลักที่เราเล่นนะเราจะไปที่เซิร์ฟเวอร์ที่เราเอาไว้ถ่ายภาพกันโอเคเนาะเดี๋ยวผมให้ดูนะคือเมื่อกี้ map มันเป็นอะไรไม่รู้ น่าจะ bug เพราะ map แล้วดูดิผมเสกขนาดนี้คุณดู เดี๋ยวเราจะลองเอาที่ตัดขนแกะ ไปตัดขนแกะเหล่านี้บ้างนะครับอยู่ไหนเอ่ย ที่ตัดขนแกะ กูต้อง craft เองใช่ไหมเนี่ย เชื่ออยู่ไหนวะ เอาด่ากู มาดูด่ากูเลยกู craft เองได้วะไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอ เรา craft ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปตัดดิ คือมันไม่หลุดแน่ๆคือผมกล้าพูดเลยว่า แล้วเราจะลองบินนะบินแบบรัวๆนะบินแบบว่าผมจะพยายามบินนะ บินวืดนะเจอแกะเจอแกะเจอแกะเบรกคืออันไอ้บั๊กกับแกะนี่ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับโอเค อันนี้คือผม test ในโลกนี้นะเป็นโลกที่เราไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้ไปแก้อะไรมันเป็นโลกเหมือนโลกใหม่อ่ะโลกที่แบบไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรโหลดนะครับ ดูดิ เราสามารถบินได้อย่างสบายใจ คุณดูดิ ไม่มีหลุดครับดู ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดเลยนี่ไม่มีหลุดนะเดี๋ยวเรากลับไปอีกโลกหนึ่งของเรากันโลกหลักของเรากัน ไอ้เหี้ยกูเข้าผิดโลกแป๊บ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  มึงจะเข้าทำไมเนี่ย นี่หรือว่ามันจะเป็นอาถรรพ์ free frame ไว้ไอ้เหี้ย อ่ะเราจะเข้ามาโลกนี้กัน ตัดได้นะตัดได้บางครั้งมันก็ตัดได้บางครั้งมันตัดไม่ได้สมมติว่าเราวิ่งเล่นแล้วกันเดี๋ยวต้องเปิดให้ใช้คำสั่งได้นะครับสมมติว่าเราเปิดสมมติว่าเราวิ่งเล่นอันนี้ผม save โลกไว้แล้วนะไม่ต้องห่วงนะครับเราลองวิ่งเล่นโอ้ ฟึบฟึบมันจะมีอาการค้างก่อนอันดับแรก นั่นไงมาแล้วเรียบร้อยครับจอดำไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ย แล้วประเด็นคือผมไปไล่แก้ mod ตั้งนานเว้ยสรุปมันไม่น่าจะคือมันอาจจะเกี่ยวกับ mod ณช่วงแรกทีเนี้ยมันก็ เกี่ยวกับ map ตามmap เนี่ยอาจจะ bug ไปแล้วซึ่ง mod ผมก็เลยลองไปไล่ออกทุกอันแล้วนะคือผมพยายามเอาออกทุกๆอันแล้วเว้ยว่าแบบว่าเฮ้ยมัน bug เพราะอะไรหรือเปล่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่ผมยังไม่เคยเอามันออกไปจากเกมเลย นั่นก็คือไอ้ตัวนี้ นี่ งั้นเดี๋ยวผมจะลองลบ mod ตัวนี้ออกมันเป็น mod ไอตัวประสิทธิ์นั่นแหละเราจะลองมันออกนะตอนนี้ยังมีอยู่เดี๋ยวไปเอาออกแป๊บหนึ่งมาผมไปลงมาแล้วไอ้ผมไปเอาออกมาแล้วไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะนี่ไม่มีแล้วเอาออกไปแล้ว โอเคเราเข้าแบบเดิมนะครับเราไม่ต้องห่วงว่าวี่มันจะบั๊กกู save ไปแล้ว อ่ะแล้วเรามาลองดูนะครับ ลองเลยครับเราเข้ามาครับ ย้อนมาที่เดิมเพราะมันหลุดไงมันก็เลยย้อน ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิด game mode ใหม่ฟึบ แล้วก็จะบินนะครับฟืดอ่ะรอบนี้เดี๋ยว test ก่อน test ก่อน ขนแกะขนแกะ ไม่หลุดนะครับไม่หลุดไม่หลุดนี่ไม่หลุดครับ เฮ้ยมึงมานี่มานี่มึงมานี่นี่ไม่หลุดนะครับ กูกลัวอย่างเดียวคือกูกลัวว่ามันจะเป็นเพราะ mod นี้แหละที่มันทำให้เกมเราดับอ่ะ ไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเพราะ mod นี้แล้วมึงจะเล่นต่อยังไงอ่ะแล้วกูจะเอาปืนไปยิงอะไรอ่ะกูถามหน่อยดิ ไอ้เหี้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เนี่ย เฮ้ยไม่เอานะเพื่อน หลุดให้กูเหอะ หลุดให้กูไหมอ่ะเราลองบินเนี่ยลองบินแดนแบบโอ้โห บินไปทิศทางเดิมหมุนแล้วบินไปแล้วครับตอนนี้ครับเวฟกำลังบินไปแล้วครับปืด ยังนะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับปืด map ยังไม่โหลดนะครับบินอยู่ครับปืด smooth smooth ปืดนะครับตอนนี้นะครับบินกลับมายันบ้านแล้วครับบ้านเก่าเราอยู่ไหนครับนี่บ้านเก่าอยู่นี่ครับปืดลอดใต้บ้านครับฟิวบินขึ้นนะครับปู ดูดูนะครับไปเรื่อยๆครับ ไอ้เหี้ยไม่หลุดเลยครับ กูทำยังไงก็ไม่หลุดครับผมตอนเนี้ยโอ้ โดนโอ้โหนี่บินไปนี่ดีบินครับบินบินไอ้บิน ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่ามึงจะหลุดเพราะไอ้ mod ปรสิตควายนั่นน่ะ เอาแล้วถ้ากลัว mod นั่นหรอแล้ว แล้วกูต้องทำยังไง ฮะคือกูต้องทำยังไง กลัว mod นั้นเข้ามาเกมแม่งเล่นไม่ได้หลุดเอาหลุดเอา กลัว mod ออกแล้วกูจะยิงอะไร ซีรีส์เอเลี่ยนกูไม่มีเอเลี่ยนมึงบ้าหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่า map มัน bug เอาแล้วถ้าเกิดว่ากูไปสร้าง map ใหม่แล้วกูเล่นไปเรื่อยๆแล้วมัน bug อีกอะ ไอ้เหี้ยเกมกาก เหี้ยเฮ้ยคือผมไล่เอา mod แก้ออกเข้าออกหลายอย่างแล้วเว้ยคนดูผมพยายามแก้มากไอ้เหี้ยไม่ได้ แล้วไปหา mod pack ของต่างชาติไม่มีใครทำ mod pack ของเวอร์ชันล่าสุดเลยมีแต่คนทำ mod pack ของเวอร์ชันเก่าของ mod เนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย จะบอกแล้วว่ามันจะจบแล้วอ่ะจบ เนี่ยเห็นไหมกูต้องหลักฐานไม่ให้พวกมึงดูเนี่ยเดี๋ยวมึงก็มาด่ากูอีกว่าแบบเอ้ยมึงหาเรื่องจบซีรีส์เหรอกูไม่ได้หาเรื่องจบซีรีส์เหี้ยกูสาเล่นไปตั้งนาน กูจะหาเรื่องจบซีรีส์ไปแล้วเหี้ยกูแก้แล้วเนี่ยมันไม่มี mod เนี่ยแล้วมึงดูนะ mod ออกไปแม่งไม่ดับ อะเนี่ยมันไม่ดับอ่ะมึงดูนะมันไม่ดับเว้ยอ่ะมาเดี๋ยวกลัว mod เข้ามาทำให้พวกมึงดูเดี๋ยวพวกมึงหาว่ากูตอแหลโอเคมานี่นะผมจอนี้นะฟึบ ลากมาใส่อันนี้ปุ๊บอ่ะพอเราลากมาใส่อันนี้ปุ๊บนี่ mod จะมาแล้ว นี่ mod มานะ mod ชื่อนี้นะไอ้นี่นะกด play อ่ะกด play แล้ว ฟ้าบเดี๋ยวกูลองเข้าเกม นี่นะมี mod มาแล้วนะนี่ไอ้ปีศาจนี่นะไอ้หมอก็โง่นี่ ไอตัวฟอลเนี่ยผมก็ไปเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วเป็น 4.0 ไปโอ้ยหลายเวอร์ชัน ก็หลุดอยู่ดีอ่ะเข้าเกมนะครับเข้าเกมครับอันนี้ผมไปเปลี่ยนหลายเวอร์ชันแล้วนะอันนี้ก็ test แล้ว ปรับเพิ่มแรมทุกอย่างทำแล้วโอเคครับโหลดเข้าเกมมาแล้วเรียบร้อยแป๊บนึงนะโอเคเราไปที่ mod นะครับแล้วก็ มายังไหนเอ่ย ดีนี่มาแล้วนะโอเคมาแล้วนะครับเราจะเข้าไปใหม่ มันจะย้อนมั้ยมันไม่น่าย้อนมันน่าจะอยู่ที่เดิมนะเพราะเมื่อกี้เราไม่มี mod มันนี่ โอเคมาแล้วนะครับอ๋อเอ้ยเนี่ยแกะลอง test ดิ จะหายมันต้องมาเปิดอันนี้ตลอด ฮึบ ไม่หายเอ้ยหายปะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแววมา อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ยโอ้ shit เดี๋ยวเรา game mode นะครับ game mode ศูนย์นั่น บินเล่ร่อน เฮ้ยเมื่อกี้บ้านเราอยู่ทางไหนนะ บ้านอะ บ้าน มันจะมีหมู่บ้าน NPC แถวนี้นี่ใช่ไหมล่ะ หมู่บ้าน NPC แถวนี้ หมู่บ้านนี่ไงทางกลับบ้านเรา นี่ เฮ้ยหรือว่าจะไม่หลุดแล้ววะ เฮ้ยอย่าบอกนะมึงหายแล้วอ่ะ มึงหายหรือยัง เอา mod ออกเข้าใหม่ หายแล้วเนี่ย หายแล้วเนี่ยหายไปแล้วเนี่ย ถ้าหายแล้วก็ดีนะกูจะเล่นต่อ แล้วก็ขอร้องว่ามึงอย่าบั๊ก หายแล้วเหรอ อ่ะเรากลับมาส่งเราที่เดิม ฟับ หายแล้วมั้ง นี่ไม่หลุดแล้วนี่ จะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้หนู หายแล้วปุ๊วะ กูก็เสียวๆอยู่นะเสียวๆ กูก็เสียวๆอยู่นะ หายแล้วเหรอ เอา mod run ใหม่แล้วเข้ามาใหม่ คิดดีๆคิดดีๆหายแน่นะ โอเคหายก็หายนะครับเราแก้แล้วเรียบร้อย หายปะเนี่ย ไอ้เชี่ย หายแหละ กูว่าหายแหละ นี่ปกติมันหลุดไปแล้วนี่ แต่รอบนี้มันไม่หลุดนี่ เนี่ยรอบนี้ไม่หลุดนี่โอ้ยหาย ตายตายตายเชี่ยโดดไม่ได้ ฮึบฮึบฮึบ หมู่บ้านจ๋าเข้ามาแล้วจ้า หายใช่ไหม โอ้โหเอเลี่ยน เยอะมาก นอน เรียบร้อย โอ้โห นี่ อีกแล้ว คือ ดับครับตอนแรกก็ว่าจะคิดว่ามันจะได้อะแต่ตอนนี้มันไม่ได้อะไอ้เหี้ยแล้วก็ขึ้น error เหมือนเดิมทุกอย่าง ก็คือเหมือนมันชนอะ ไอ้ จบแล้วกู โดนด่า กูโดนด่าไอ้เหี้ย กูโดนด่า เนี่ยพี่เวฟแม่งหาเรื่องจบซีรีส์ไอ้เหี้ยแม่งข้ออ้างหาอะไรมึงดูดิกูทำให้มึงเห็นแล้วเนี่ย ก็ ไอ้เหี้ยมันจะมาเอา free frame มาเร็วขนาดนี้เหรอไอ้เหี้ยบ้าวะเนี่ยขออีกสักซีรีส์ได้ไหม กูขอแก้ตัวได้ไหมคนดู คือเอาไงต่อวะ ช่วยคอมเมนต์อธิบายด่วนเอ้ยไม่ใช่อธิบายช่วยกูด้วยโอ้ยเหี้ยเอ้ยคือถ้าเอาไอ้ mod เอเลี่ยนอยู่อ่ะมันจะหลุดแต่ถ้าเอา mod เอเลี่ยนออกมันจะไม่หลุด จะไปคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ เกมกาก